สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทำใจให้เป็นบุญ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทำใจให้เป็นบุญ ก็เป็น episode แรก ของปีนี้เลย ที่เราจะเริ่มปล่อยในช่องของเรา นะในลักษณะของพอดแคสต์ที่ท่านสามารถฟังยามว่างได้ และในปีนี้นะครับเราก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องของเราเป็น The Path to Peace เส้นทางสู่ความสงบ นะและก็ถ้าท่านผู้ฟัง เข้าไปดูคลิปในช่องนะครับท่านก็อาจจะเห็น เนื้อหาที่หลากหลายหลากหลายนะ ทั้งเรื่องการเขียนโปรแกรมก็ดีการใช้ ZBrush แล้วก็เรื่องอื่นๆนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็น สายงานที่ ในก่อนๆหน้านี้นะครับ เวลาผ่านไปนะหน้างานมันก็เปลี่ยนนะครับงานสอน ของผู้บรรยายก็น้อยลงนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาทำงานแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะที่เกี่ยวกับการทำ จิตทำใจให้สงบ นะผ่านทางรายการนี้แทนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับเต็มไปด้วยสิ่งที่ดึงดูดความสนใจ เยอะมากนะฮะจิตใจของเรานะครับในวันวันหนึ่งก็ถูกดึงไปทางนั้นทีไปทางนี้ที นะมันก็ทำให้เรา ล้าโดยไม่รู้ตัว นะ การที่เราได้มีโอกาสอ่า ขอโทษครับ การที่เราได้มีโอกาสกลับมาอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเป็นอาจจะเป็นเวลาส่วนตัวของเรา เป็นเวลาที่เราจะใช้ในการ นั่งอยู่กับตัวเอง ทบทวนสอบถามนะครับได้หันมาสงบจิตสงบใจ มันก็จะช่วยเยียวยาจิตใจลดความตึงเครียดและก็ทำให้จิตสงบเย็นลงได้ สำหรับใน episode หนึ่งอันนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วย อย่าปล่อย ให้มันทิ่มแทงใจ ท่านทั้งหลายเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าทำความดีละเว้นความชั่ว ทำใจให้ผ่องใสกันแล้วใช่ไหมครับ คำกล่าวนี้คลาสสิกแล้วก็ฟังดูธรรมดาดีแต่ถ้าคิดดูดีๆ เราก็จะรู้ว่า มันเป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาที่ทำให้จิตเราสงบ ในชีวิตที่ผ่านมานะครับในชีวิตของเราที่ผ่านมา มันอาจจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้น บางปัญหา มันก็กระทบจิตกระทบใจ จนมันทำให้เราเนี่ยสลัดมันไม่ออก มันตามกวนจิตกวนใจ และมันก็พาให้ใจเราเนี่ยเศร้าหมอง ทำให้ใจเราขุ่นมัว พอมันขุ่นมัว ใจมันไม่ใส มันก็เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเรา นอนไม่เต็มอิ่มบ้าง กินข้าวไม่ลงบ้าง หงุดหงิด นะ เหนื่อยหน่ายนะ เพราะว่าเรามัวแต่เอาเข็มเดิมๆเนี่ย มาไล่แทงซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคือเอาอดีต มาวางไว้ในปัจจุบัน แล้วก็ทิ่มมันลงไป ทิ่มมันลงไป ทิ่มมันลงไป แต่ถ้าเราหยุดและสังเกตดูดีๆ เราก็จะพบว่า ไอ้การที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ย มันน่าจะมาจากการที่เรายังคง ปล่อยให้มันมีอิทธิพลกับจิตใจเราอยู่ มันจึงโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมา มันเคยตัวไง เราอาจจะใช้วิธีการแก้คือว่า อ้าว ลุกไปทำอย่างอื่นซะ ไปพักผ่อน ไปผ่อนคลาย ก็เพื่อให้จิตมันรับรู้อะไรใหม่ๆ คือไปมองอย่างอื่นแทนนะ ให้มีที่พึ่งใหม่ นะ มันจะได้ไม่ต้องไป จมอยู่กับเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ หรืออีกทางหนึ่ง เราใช้สติ คอยจับสังเกตดูจิตของตัวเอง พอเรามองเห็นว่าจิตของเรานั้นมีอารมณ์อะไรอยู่ อ่า เช่น มีความวิตกกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เคยไหมครับ มันยังไม่เกิดขึ้นหรอก และมันก็ไม่เกิดขึ้นด้วย แต่บางครั้ง เรากังวลไปก่อน เรากังวลไปเอง หรือ อาฆาตพยาบาท พอเห็นอะไรบางอย่างปุ๊บ กับคนที่เกี่ยวกับคนคนนั้น มันขึ้นมาเลย อาฆาตพยาบาท อ้าว เข็มเล่มนั้นมันกลับมาอีกแล้ว นะ มันมาทิ่มเราอีกแล้ว คือพอเราเห็นอย่างนี้เนี่ย คือเรามีสติ เราคอยจับสังเกตดูจิตตัวเอง พอเข็มเล่มนั้นมันกลับมาแทง เรารู้แล้วนี่ เราเห็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ทำให้เราจะทำให้จิตเรามัวหมองแล้ว พอเห็นอย่างนี้เราก็ละมัน ยับยั้ง อย่าปล่อยใจไปกับการครอบงำ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเคยตัวอยู่ และมันมีความไม่เที่ยง พอเรารู้ไตมัน ละมาได้ครั้งหนึ่ง ละมันได้สองครั้ง โปรแกรมจิตมันก็จะเปลี่ยนใหม่ เกิดเป็นเส้นทางใหม่ขึ้นมา เห็นไหม การละก็คือการปล่อยวางความคิดนั้นนั่นเอง มันเหมือนกับเรา เอ่อ เบิร์นหน้าหนีอะนะ พอเรา พอเราได้ละบ่อยๆ ก็คือการสร้างนิสัยใหม่ สร้างเส้นทางใหม่ สร้างกรอบ สร้าง mindset ที่ทำให้จิต ของเราเนี่ย ได้รู้วิธีการที่จะดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้ จิตที่มันเคยชินกับการคล้อยตามมานาน พอ เราได้ละบ่อยขึ้นละบ่อยขึ้นละละได้มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น มันก็จะเรียนรู้เส้นทางของการละสิ่งนี้แทน ใจก็จะผ่องใสขึ้น ใจก็เข้มแข็งขึ้นมา คำถามต่อมาก็คือ เราจะทำยังไง ถึงจะให้มีกำลังในการละได้มากขึ้น ทำยังไงจึงจะตามสังเกตจิตได้ คำตอบก็คือ ฝึกเจริญสติ เราเริ่มต้นการฝึกเจริญสติโดยเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆใกล้ตัว นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตามดูอิริยาบถของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง เรา ตามดูอิริยาบถที่เปลี่ยนแปลงไป ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันเรากำลังนั่งสมมุติตอนนี้เรากำลังนั่ง หลับตา เรารู้ว่าเรานั่ง เรารู้ว่าน้ำหนักตัวของเรากดลงไปที่เก้าอี้อ่ะรู้ อ่ะเราลืมตาขึ้นมาเราเห็นอะไรเรารู้ ตามดูอิริยาบถของตัวเองเราเอื้อมมือไปจับเราก็รู้ว่า เรากำลังจับมือถือ เรากำลังหยิบกระดาษนะหยิบมาเรากำลังเปิดหน้าต่อไป เรากำลังค้นหา หนังสือแล้วก็เลือกเลือกเลือก กำลังก้าวเท้าเดินก้าวเท้าซ้ายทีก้าวขวาทีเรารู้ตัว ขยับข้อมือ เราฝึกให้จิตรับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายแบบนี้ให้มันต่อเนื่อง ไม่ต้องพยายามบังคับ บังคับหรือสร้างจัดจัดฉากไม่ต้อง ทำไปตามธรรมชาติของตัวเองเราแค่ตามดูมัน แค่รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน และพอเราฝึกตามดูอิริยาบถแบบเนี้ย ได้อย่างต่อเนื่องได้ดีขึ้นดีขึ้นคือมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ นะเราก็ฝึกให้ต่อเนื่อง เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอืมไอ้ความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตเนี่ย มันก็เป็นแค่อาการหนึ่ง เป็นแค่อารมณ์หนึ่งขึ้นมา มันเหมือนกับการที่ร่างกายขยับไปหยิบตรงนั้นหยิบตรงนี้ ในจิตก็เหมือนกัน ความคิดแบบนี้ก็เหมือนกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับมันไม่จำเป็นต้องไป คล้อยตามไปทางไปทางเส้นทางของมัน ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับมัน แค่เป็นผู้ดูรับรู้มันเฉยๆ รู้ การเปลี่ยนแปลงของจิตอย่างต่อเนื่อง การฝึกเจริญสติโดยการตามดูอิริยาบถเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการฝึกให้เรารู้จักหยุดไม่ให้จิตไหลไปตามความคิดเดิมๆ จิตใจเราก็จะค่อยๆผ่องใสขึ้นมา ปลอดโปร่ง มันเหมือนกับการที่เราเอาเมฆดำออกไปจากใจ แสงอาทิตย์ มันก็ส่องสว่างเข้ามาเอง สิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น มองเห็นสิ่งใหม่ๆที่ยังมีอยู่เยอะแยะมากมายรอบๆเลย ได้เห็นคุณค่าของตัวเองที่บางครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเราลืมลืมมองไป การละและการปล่อยวางแบบนี้ครับ มันใช้ได้กับทุกเรื่องที่มันทิ่มแทงใจเรา ไม่ว่าจะเป็น เรื่องงาน ความกังวล เรื่องครอบครัว เจ็บใจ อกหัก รักคุด กังวลเรื่องเงินเรื่องทอง โกรธ อาฆาตพยาบาท หมกมุ่น ไม่ต้องไปใส่น้ำหนัก ไม่ต้องไปกอดมัน ให้เวลาในการฝึกฝนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันมีความเป็นทุกขลักษณะอยู่ ก็คือ มันเปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุปัจจัย เรากำลังสร้างเหตุให้มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทนสภาพเดิมไม่ได้หรอกครับ ถ้ามีเหตุ เราสร้างเหตุใหม่ใส่เข้าไป เราเปลี่ยนมัน ผลมันก็จะเปลี่ยนตาม นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาแบ่งปัน ใน episode นี้ และก่อนที่เราจะจบ episode นี้นะครับ เราจะใช้เวลาช่วงท้ายนี้ เรามาทำสมาธิด้วยกัน การทำสมาธิ ก็คือการโฟกัส การตัด สิ่งละอันพันละน้อยที่มันทำให้จิตเราฟุ้งซ่าน แล้วเราก็ได้ย้อนกลับมาดู กลับมาอยู่กับตัวเอง ในวันนี้เราจะมาทำสมาธิแบบหลวมๆด้วยกัน นะ เริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มจากท่านั่งของเรานี่แหละ เราจะนั่งตรงไหน เราก็หาที่นั่งที่ เก้าอี้ที่เรานั่ง หรือว่ามุมที่เรานั่งแล้วรู้สึกว่าเรา สบายที่สุดนะ ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมา ขัดสมาธิก็ได้ เราก็นั่งบนเก้าอี้ แล้วก็ห้อยขาลงมานะ จัดแจงเสื้อผ้าให้ให้สบายตัวที่สุดนะครับ เอาความสบายตั้ง นะ เอาความสบายตั้ง ไม่ต้องให้มีพิธีรีตรองอะไรมากมาย ไม่ต้องนะ สมมุติเรา นั่งเก้าอี้ เคยเห็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ชายหาดไหมเรามีที่บ้านเรามีเก้าอี้ชายหาดใช่ไหม เราชอบเก้าอี้ตัวนี้ เรานั่งแล้วเรารู้สึกสบายใจ นั่ง ผ่อนคลาย แล้วทำสมาธิบนนั้น อ่ะเริ่มต้นเราก็จัดแจงนะเสื้อผงเสื้อผ้าโอเค นะมันพับตรงไหนอะไรตรงไหนมันจะได้ไม่ต้องมาขยับไง นะ นั่งให้สบาย สูดหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสบายๆอ่ะ คราวนี้เรามาเริ่มต้น ผ่อนคลายร่างกายกันก่อน ผ่อนคลายส่วนต่างๆของร่างกาย ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา เราไปทำงานเจอคนนั้นเจอคนนี้ ขับรถขับรานะ เราก็มาผ่อนคลายร่างกายกันก่อน ค่อยๆหลับตาเบาๆไม่ต้องหลับตาปีนะไม่ต้อง ไม่ต้องอิงขึ้นมานะครับหลับตาเบาๆสบายๆ ให้เรารู้สึกตัวอยู่ที่ร่างกายของเรา รู้สึกถึงน้ำหนักตัวที่กดลงไปที่เก้าอี้ รู้สึกไหมครับ ค่อยๆผ่อนคลายร่างกาย ทีละนิดทีละนิด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก ผ่อนคลาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขาซ้าย ผ่อนคลาย เอาจิตจับที่หัวเข่าซ้าย หัวเข่าซ้ายจงผ่อนคลาย เอาจิตจับที่เท้าซ้าย เท้าซ้ายจงผ่อนคลายกล้ามเนื้อไป เคลื่อนจิตมาจับที่ขาขวา ขาขวาของเราจงผ่อนคลาย หัวเข่าขวาอยู่ตรงไหน หัวเข่าขวาจงผ่อนคลาย ค่อยๆเคลื่อนจิตตามคำพูดไปนะครับ เท้าขวา เราอยู่ตรงไหนเอ่ย เอาจิตจับที่เท้าขวาของเรา เท้าขวาจงผ่อนคลาย นิ้วเท้าผ่อนคลาย เคลื่อน เอาจิตจับอยู่ที่ ลำตัวของเรา อยู่ที่พุงนี่แหละครับ นะพุงของเราอยู่ไหน หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ ลำตัวของเรา ท้องของเรา พุงของเราจงผ่อนคลาย หน้าอกอยู่ตรงไหน หน้าอกของเราจงผ่อนคลาย สูดหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก แล้วบอกตัวเองว่าจงผ่อนคลาย หัวไหล่ซ้าย อย่าไปเกร็งมันครับ ผ่อนคลาย แขนซ้าย มือซ้าย นิ้วมือข้างซ้าย ผ่อนคลาย หัวไหล่ขวา แขนขวา มือขวา นิ้วมือขวา จงผ่อนคลาย กลับมาเอาจิตจับที่ไหล่ทั้งสองข้าง ไหล่ทั้งสองข้าง ท้ายทอย ผ่อนคลาย ใบหน้าของเราไม่ต้องเกร็งครับ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า กล้ามเนื้อที่หน้าผาก กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆตา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่ปาก ริมฝีปาก ที่คาง คอ ผ่อนคลาย สูดหายใจเข้า หายใจออกช้าๆ ทั่วทั้งร่างกายจงผ่อนคลาย หายใจเข้า เอาจิตจับที่ลมหายใจ รู้ว่านี่คือการหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่านี่คือการหายใจออก ตามดูการหายใจเข้า และการหายใจออก ตามดูการหายใจเข้าและการหายใจออก เดี๋ยวผมจะหยุดพูดสักครู่หนึ่งนะครับ ตามดูลมหายใจไปเช่นนี้ เจอกันอีกครั้งหลังจากสองนาทีไปแล้ว โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกตัว หายใจออกช้าๆ รู้สึกตัว สงบขึ้นไหมครับ ใจเรา มีความสุขขึ้นไหม ในสองนาทีนี้ สองนาทีที่ผ่านมา รู้สึกถึงพลัง แห่งความสงบไหมครับ ความสุขความสงบนี้ อยากให้ใครได้รับรู้บ้างไหม เพราะฉะนั้น หลังจากคลิปนี้ อย่าลืมแผ่เมตตา เพื่อแผ่ความสงบสุขนี้ส่งให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้กับเพื่อนร่วมโลกทุกๆชีวิต ให้กับพรหมทุกชั้นฟ้า เทวดาทุกชั้นฟ้า ภูมิเทวดา อากาศเทวดา รุกขเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง พ่อแม่ครูอาจารย์ในทุกๆภพชาติ เพื่อนร่วมโลกทุกรูปทุกนาม นึกถึงผู้ที่เป็นที่รัก ผู้มีพระคุณ นึกถึงท่าน เอ่ยนามท่าน ท่านอาจเคยอยู่ข้างเราในวันก่อน วันนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด อยู่เมืองฟ้าชั้นใด ขอแผ่เมตตา แผ่ความสุข แผ่ความสงบ แผ่บุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้ออกห่างจากกิเลสทั้งหลาย ในสองนาทีที่ผ่านมานี้ ให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับส่วนแห่งบุญกุศลนี้ บุญกุศลนี้มีผลเช่นเดียวอย่างไรกับข้าพเจ้า ขอจงมีผลเช่นเดียวกับท่านเช่นกัน หากท่านผู้ฟังอยากแผ่ให้ใครเพิ่มเติม ก็อธิษฐานถึงผู้นั้นต่อได้เลย เอาละครับ จิตสงบ จิตมีพลัง จิตพร้อมแก่การงาน อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับ แล้วพบกันใหม่ ใน episode หน้า สวัสดีครับ